บทที่11อเสวนาจะพลานังปฏถิตานัจจเสวนาปูชาจปูชินยยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิปูเริสทสภเทสวาจะปูเพจักตปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิธิจัเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสจัสสะสิปัจจวินโยจัสุขิติตโต สุภาสิตาจาวาตยาวาเอตัมมังคลมุลตัมังมาตยมาตาปิตุปาาุปตานังอุปุตตาธารัสสสังขหูอนุกาัณอา,อา,ากุลาจะกรรม,มาตาเอตัมมังคลมุลตัมังธานัจจะธรมรมจริยาจะยาตนาการนัจจะสังขหูอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุลตัมังอาตาระ อารตีวีรตีปาป,า,ปามัชปานาจะสัญญโมป่ามัตอัปปามาโทจามทำมีสุเอตามังคลรมุตตมังคารวะคาระโวจะนิวาโตจาสันตุทีจักกับจุตากาเลนะธรรมมัสสวนังเอตัมมังคลรมุตตมังขันตีจัโสว,วัจจักสตามะ สมณานัจจ sí, ่ทัศนังอิกาเลนะธรรมะสากจ่าอิตมังคลมุตตมังตะโปจ่พระมักจริยจ่อาลยจ่อาลียสัจจานัทัศนังนิพพานะสัจคิกิริยาจะาอิตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกาธรรมีหิจิตตังยัสสนะกัมปิติกัมปติ อสกังวิระชังเขมังเอตามังคละมุตตังเอตาทิสานะทิสานิกัตตาบาสัพพัรมะปราชิตาสัพพัทสูตทิงคัตฉันติตันเตสังมังคละมุตตมานตีบทที่สิบสองยังกิติวินบังทิอิทิวาภาหูผูรังวาสเคสุวาอย่าง ตัตนังปานิตังนะโมนะโนสมังอิทธิตาคาเตนะอิทัมปิพุทเทนะรัตนังปานิตังอิตีนะตัตินะสุวัติโหณตุพยังวิราคังอมตังปานิตังยะทัตพยาสกยามุนีมหาคีโตนะเตนะธรรมีนะสมัติกิติอิทัมปิธรรมเีรัตนังปานิตังเอเตนะสัตวัตเสนะสูตวัติโหณตุยามพุทธเสถโปาริวัตนะจีสุจริง สมาธิมานตาริกจยะมหุสมาธินาเตนะสมูนะวิชติอิทัมปีธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตูอิบุคลาอัตตสตังปัสสาจตาริกตตานิยุคานิโหติเตทะินิยะสุขตัสสะสาวกาอิเตสุทินนานิมหัพพลานิเอตัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตูยิยุปัส ยสุปยุตตามานาสาหับเีนะนิกามนิโนโคตมัสสาสหมิเตปฏิปฏัตะอมตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุธามานาอิทัมปีสังเคตนางปานิตังอีเตนะสัจเจนะสุวตีหูนตูขีนางปุริปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายา ติพระวิสมิงเตคีนาพิชาอาวิลุทหิชนทานิพันติตีรายธายามปิทีโปอิธัมปิสังคีรเต็นัางปณิตังเอเตนัสัจเจนะสุวติโหโตุบที่สิบสอัตตาเหวาชิตังเสยโยยะจจยังอิตาราปชาอัตตาทันตัสสาบสูปตูสัตสนิจังสัตยตารานิิโนเนวะเทโบนะครับ อันทัพโณมาโรสหะพรหมนาชิตังอปชิตังกาอิราปะตัถูกรูปัสสะฉันตุโนบทที่สิบสี่าสิตตมิธทางเตนะพะคววชานะตชานัตตาปัสสะตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทธีนะอตะตุงหีมาอนุสสะเวนะธรรมาปารัตมะปารายะมะอิติกิริยะมาปะ ปีกะตะปีกะปีตะกะสัมปทานีนะมาตะเกหุยตุมานยังะหีนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาสภาวะญาตะปะตายายะมาสัมโนโนสัมโนโนขารุญะถาตุมีหี อัตนาวัฏอัตตนาวะชาเนยญาติอิมิธรรมะอกุศลาอิมิธรรมะสาวัตชาิมิธรรมะวินูฆลาหิตาอิมิธรรมะสมัตตาสมาธินาอะหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัตถันตุมิหปะชะหิตยาธายาถะตุมเหอัตตนาวะเจยญาชาเนยญาติอิมิธรรมะอากุศลาอิมิธรรมะอณะ ปัสสาอิมธัมมาวินญูปัสสาอิมธัมมาสมัตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตตินติอัตตุมีหิอุปสมปัจจะวิหะเรยยะธาติบทที่สิบห้าอุปนิยติชีวิตะมัปปะมายุงปุ ชะรูปนิตัสสะนาสันติตนาเอตังพยงายัมมรณีปักเก็บขะเปขกะมาโนปุญญาณิกายิราธาสุขาวะหิวหานิอุปนิยติชีวิตมัมปมายังจูชะรูปนิตัสสะนาขันติตานาเอตังพยายัมมรณีปิกะามาโนโลก,กามีสังปชาชะ ะชาะหีปันติปิโคโยทะกาเยนะสังมยโยวาวาจายะอุทะตีตสาตาังตัสะติตัสาะสุขายะโหติชังชีวนาชีวมานูปะโรติปุญญังธรรมโมมเวีรคติธรรมะเสียริงธรรมสุจินโนสุขมา,าวะหาติ เอสานิสังโสธเมสุจินเนนทุกขติทัชจันติธมะจารีสเพสังคาราอนิจติยธาปัจยายะปัสติอัานิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยยสาปัจยายะปัสติอาธานิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยา สัพเพสัมมานะอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอัตนิปินติทุขีเอสะมากวิสุทิยายะมิสุทิยาโทีิสุโภตปันนักันธาะเมเกทุติยังอาหุงตากิกาเอตัทัญายะเมธาวีตังคันเหยะปันนะกกางพาหุงเวสารนังยันติ ปภะตานิวาวนานิจะอารามาลุกผาเจยานิมะสุะมนุสสาพระยะตัดชิตาเนตังโผสรนังเขมังเนตังสรนังมุตตะมังเนตังสรนังมาคัมมะพุทธสภาพทุกขาปะมุตจติโยจะพุทธตจะธรรมะธรรมะจะสังขจะสรนังขโตจะตาริอริยสัจจานิสัม มัปปยาญะปัสติทุกขังทุกขาสามัตสมมุปาทังทุกขสัจจะอติดกมังอาริยจะสัตอัตคิดอาริยจะอัดถังคีกลงทุกขังทุกขูปัสสะมะคามินังเอตังหูสันนังเขมังเอตังสรณนังมุตตมังเอตังสรณนัมขัมมะสัพพะทุกขาปรมุตติ บทที่สิบเจ็ดอติตังนาวะขมยยะนับปฏิกางขิณาคตังู้คนไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรนุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตามปะหินันตังอปัจจะณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุปนัดจโยธรรมังตตะตถาปิปัสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทามะนุปพลุเย ก็บุคคลใดเห็นเตียงทมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนเคียนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญเจริญพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปูกโปรงเติดอักเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัดยามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสนีมัจนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมมีมีมแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมา ตาปิงอโหรัต,ตะมะตันพิตังตังเวพัาถิกะรัตโตติสันโตอาจิขาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ่อ่เรืเร่อบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดขานเลยกังคืนและกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญรวดประการละชจนีแลยบทที่18บจราธรรมูหิจรนนังอนัติโตรามีความแก่เป็นธรรมดาจะดึงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ยาที่ทำโมหพยาธิทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจนล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มารณะธรโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจนล่วงพ้นความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิมีปิยหิมานาเปหินานาภาโบวินาภาโบเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องไล้พภาพภาพจากองที่เรารักของเจริญใจไปทั้งหลายทั้งปวงกัมมัตสกุมหิกัมม,มทายโยกัมม โยนิกรมะพันทุกกรมะปฏิสรดโนเรามีกรรมเป็นของตนเตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริตามิการยานางวาปังวาตัสายาทายาโสควิสสามเาาีเราจะทำเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมน้าถือไปเอวังอัมเหหิอัินหังปัจจจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างน e, ี้ทุกๆวันเทินบทที่19ทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปตตาชนิดพยาโสตปัตาชนิโสภาหงตูสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสสพพตังปุญญสัมพตังสเพเทวานุโมทันตุสัมพสัมภสัมปติจิทิยาทานังทะทันตุสัททายสีละสีรังรักขันตูสัพทาภาวนาพิรตาหงตูคัดฉันตูเทวตากตา สภุท้าพละปปตตาปเจกานตจะยังพระรังอรหันตานัตเจเตชนะละขันธามิสโสุโบติยี่สิบยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีสูเปาเรโพธิาเรตหิงตหิงตาธรรมาธรรมาทาเนนะพระวันตูปูชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมัทะเลเตหะจามัชนาวกาจามิขโบสารามิกาธนาปฏิอุปาสกายขามา ตะทิศเทสานิคาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปีจะกอันทะสัมภวาสังเสะชาตาอัตภูปกาติกาพิจานณิกังธรรมะวรังปิกจเตสัมเพปีทุกขัสสะกรณตุสังขยังทาตุจะรังทาตุจะจิรังสตังธรรมูธรรมธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควาวะ อัายะจหิตายะจ่าอเหรักขตูสัมสัทธรรมวสเปปีสัมมจายนวุติงสัมปานตุเนยามาธรรมีอริยปะเวทิเตบทียี่สิบเอ็ดปุญญสิธานิกัด mm ตัดสาญานาญาณิตตามินีเตตจัพภาคิโนหุนตูสัตานัน ตาปะมะปะนานะกาเยปิเยคุณวันตายจะไม่หังมาตาปิตาทายโยทิฐามีจายะทิธาวาอันเยมัชัตตะเวริโนสัตาตินทันติโลกัสมิงเวทุมมาจัตุจัตุโยธิกาปัจเจกัตจัตุโวกาโรสังสารันตาพรวาพวเว ยาตังเตปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมิจิมังนำพระชานันติเทวาเตสังนิเวชยุงมะยาทินนะปนะุญญานางอนุโมทนาเห็นตุนาสพสตาสถาหนตุเวราสุขชีวิโนเขมัปปัทจะ ปะปุญตุเตสาสาสิทธาตังสุปราขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายและอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว อื่นที่เป็นกลางละมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าเรขันหนึ่งเลคันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วพอสัตว์ลายจงอนโมทานเองเกิดก็สัตว์ใดย่อมไม่ทราบการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอทวยเทพทั้งหลายจึงแจ้งเกสัตรเหล่านั้นเพราะเหตุนี้ก็คือเหตุเพราะเหตุคือ อนุโมทนาทานทั้งหลายที่พาพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอังตะเสีมเถิดขอความวังดีอันนี้ของขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งอัต สัจจะไอถานอุทพาเป็ความเพียรและอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระัตนไตรัยด้วยการสัตยาบดมน์พระสูตรทับปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จากไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งเทิงโลกและทางธรรมขอเทวทพเทวดาทั้งหลายปรนุโมทนาในการสวดสัตยายบทมนธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งไรลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระสังยานพระสังบรวัดประวรนิเวศมิหารตลอดจนวัตถุมงคลที่สามิ่นสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดเศร้าในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสเสร็จสิษษษทธุประการเทินสาธุ